ห้า สี่ สาม สอง
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Live ครับวันนี้เช้าวันเสาร์ที่หก ธันวาคม ซีเกมส์นี่กลายเป็นดราม่าใหญ่เลย เพราะว่ามีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ มาจากนักกีฬาเองมาจากคนที่อยู่ในวงการ และสื่อที่ติดตามเรื่องกีฬา มีเรื่องราวมากมายหลายเรื่องที่เป็นข่าวคราวจากเจ้าตัวเองคือนักกีฬาเองหรือผู้บริหารสมาคมกีฬาบางแห่งพูดถึง ความไม่โปร่งใสพูดถึงความไม่พร้อมพูดถึงความไม่เป็นมืออาชีพมากมายหลายเรื่องตลอดเวลา สัปดาห์ที่ผ่านมา กกท คือการกีฬาแห่งประเทศไทย ก็ตอบคำถาม แต่ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ครับมีประกาศออกมาไม่ทราบว่ามาด้วยคำสั่งของใคร ครูครับครูสื่อว่าจะฟ้องนะถ้าหากบิดเบือนข้อเท็จจริง ก็ประกาศนี้ครับขึ้นให้ดู กกท.ประกาศการกีฬาแห่งประเทศไทยตามที่ได้มีการเผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์โดยการนำเอาข้อมูลอันเป็นเท็จ บิดเบือนจากข้อเท็จจริงเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่การรับมือของกกท.ในการเตรียมการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่สามสิบสามที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพนั้น กกท.ยินดีเป็นอย่างยิ่งและพร้อมรับการติชมในเชิงสร้างสรรค์และสุจริตโดยกกท.พร้อมจะปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้การจัดการแข่งขันซีเกมส์ครั้งนี้เป็นไปตามมาตรฐานสากลที่สุด อย่างไรก็ตามในคำประกาศนี้บอกหากการติชมหรือวิพากษ์วิจารณ์การดำเนินงานของกกท.อยู่บนพื้นฐานของข้อมูลอันเป็นเท็จบิดเบือนข้อมูลจากความเป็นจริงหรือมีข้อความหมิ่นประมาทก่อให้เกิดความเสียหายหรือเสื่อมเสียแก่กกท.อันอาจจะส่งผลกระทบต่อขวัญกำลังใจพนักงานและเจ้าหน้าที่กกท.ในการปฏิบัติงานกกท.จะดำเนินการทางกฎหมายต่อบุคคลที่เกี่ยวข้อง ทั้งทางวินัยทางแพ่งและทางอาญาตามแต่กรณี ทั้งนี้การดำเนินตามกฎหมายดังกล่าวเป็นไปเพื่อปกป้องเกียรติและศักดิ์ศรีขององค์กร กกท.แปลกมาก กกท.นี่เป็นหน่วยราชการนะ ทำหน้าที่กินภาษีของประชาชนนะครับ การวิพากษ์วิจารณ์ถ้ามีข้อมูลที่กกท.เห็นว่า ไม่จริงบิดเบือนใส่ร้ายก็ชี้แจง เพราะว่าข้อมูลเหล่านี้ที่ออกมานั้น ส่วนใหญ่ก็มาจากคนที่ได้รับผลกระทบจาก ปัญหาภายในของสมาคมกีฬาหรือของกกท.เอง หน้าที่ของกกท.ในฐานะเป็นหน่วยราชการที่กินเงินเดือนประชาชนเนี่ยก็ต้องแก้ไขและต้องชี้แจง เพราะไม่มีใครต้องการจะไปใส่ร้ายป้ายสีล้มล้างกกท.แต่ว่าข้อผิดพลาดเหล่านั้นถ้าไม่จริงก็แสดงหลักฐาน ไม่ใช่ออกมาขู่ลักษณะฟ้อง ฟ้อง สื่อหรือฟ้องคนที่ให้สัมภาษณ์อย่างนี้ ถือว่าไม่เป็นมืออาชีพที่แท้จริง มีคำตอบที่มาจากดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยที่ตอบคำถาม เมื่อวานนี้ในรายการเรื่องเล่าเช้านี้หลายเรื่อง ซึ่งก็มีหน้าที่ชี้แจงครับข้อมูลที่ไหนผิดข้อมูลไหนบิดเบือนก็ต้องเอามาโต้ด้วยข้อมูลที่ถูกหรือที่ทางกกท.เห็นว่าถูกต้องไม่ใช่วิธีขู่ว่าฉันจะฟ้องเธอถ้าเธอวิจารณ์ฉันข้อมูลที่เธอได้มันไม่ถูกอาจถ้าไม่ได้ข้อมูลที่ได้ไม่ถูกก็ต้องบอกสิข้อมูลที่ถูกเป็นยังไง หลายๆข้อที่คุณก้องศักดิ์ตอบคำถามของ คุณสรยุทธ์เมื่อวานเรื่องลำโพงไม่ดังผิดพลาดทางเทคนิคมีห้าสิบกว่ากีฬากีฬาฟุตบอลก็ให้สมาคมฟุตบอลรับผิดชอบทั้งหมด ไฟสนามเรา เกินกว่ามาตรฐานที่เป็นจุดๆแหว่ง มีแหว่งอาจจะดูไม่เรียบร้อยสั่งแก้ไขแล้วยืนยันว่าสว่างเพียงพอ ภาพสปอนเซอร์ตรงคบเพลิงสั่งให้เปลี่ยนแล้ว ผมก็ไม่ชอบนี่คุณ ก้องศักดิ์บอกงบประมาณเราน้อยกว่ากัมพูชาไม่ใช่ปัญหาซีเกมส์แต่เป็นปัญหาของวงการกีฬาที่ได้รับสนับสนุนจากรัฐน้อยกว่าเท่าที่ควรจะเป็น เรื่องคอนเซปต์งานเอกชนรับงานไป present ยังไม่มีการเซ็นสัญญาอะไรทั้งสิ้นเรื่องการคัดเลือกเรียนตรงๆว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองบ่อยครั้ง เป็นในมุมของผู้ที่ตัดสินใจอ่านี่ก็ อ้างว่าการเมืองมีปัญหาปัญหาหลักจริงๆคุณ ก้องศักดิ์บอกปัญหาจริงๆคือความไม่แน่นอนทางการเมืองในไทยพอมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายเปลี่ยนการทำงานของผู้ปฏิบัติก็เปลี่ยนขอบคุณรัฐบาลชุดนี้ที่ช่วยแก้ปัญหาได้ทัน นี่อ้าวก็โทษการเมืองและข้าราชการประจำอย่างคุณก้องศักดิ์ก็จะต้องตอบคำถามประชาชนไม่ใช่ให้ ใครไม่รู้ฝ่ายประชาสัมพันธ์ออก แถลงการมา ว่าใคร วิจารณ์ใครบิดเบือนจะฟ้องนี่ไม่ใช่วิธีการดำเนินการ อันหลักที่ควรจะเป็นแน่อืม คุณหนุ่มเมืองจันทร์ก็เขียนเรื่องนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นกลยุทธ์การประชาสัมพันธ์ที่เหนือชั้นของการกีฬาแห่งประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง ครั้งแรกคือการทำโปสเตอร์ประชาสัมพันธ์งานวิ่งฉลองเฉลิมกีฬาซีเกมให้อยู่ในมาตรฐานที่มือกราฟิกในเมืองไทยเกิดเสียงในหัวตรงกันแบบไม่ได้นัดหมายราวกับเป็นวันมาฆบูชา กราฟิกเกิดกระแสไวรัลครั้งใหญ่จนคนไทยได้รู้ว่าไทยเป็นเจ้าภาพจัดซีเกมที่จะมาถึงนั้นไม่กี่วัน จากเดิมที่มีคนรู้น้อยมาก ครั้งล่าสุดวันนี้เองการกีฬาแห่งประเทศไทยแถลงการเตือนนักวิจารณ์ทั้งหลายบอกว่าถ้าใครวิจารณ์การทำงานของการกีฬาด้วยข้อมูลเป็นเท็จหมิ่นประมาทเขาจะดำเนินการกฎหมายทันที ใครที่ตามเกมไม่ทันคงนึกว่าเขาเลียนแบบผู้กองใครวิจารณ์ก็ขู่ฟ้องไว้ก่อนแต่จริงๆแล้วนี่คือกลยุทธ์การประชาสัมพันธ์องค์กรแบบเหนือชั้นอีกแล้วครับ การกีฬาน่าจะต้องประชาสัมพันธ์ให้คนไทยรู้ว่าคนที่เป็นแม่งานในการจัดซีเกมครั้งนี้ ไม่ใช่การท่องเที่ยวไม่ใช่กระทรวง การวิ่งเต้นไม่ใช่เบนสมิธแต่เป็นการกีฬาแห่งประเทศไทยเวลาใครเห็นพิธีเปิดสนามเบสบอล และอื่นๆแล้วอยากจะชมเชยจะได้ชมได้ถูกคนแค่นี้เองครับ <laughs> อย่าคิดมาก นี่จะขำได้จริงๆเหรอครับเรื่องนี้เอาล่ะลองไปดูว่าไอ้ดราม่าที่คนวิจารณ์มันมีอะไรบ้างครับก่อนการแข่งขันจะเปิดฉากกลายเป็นการเผยให้เห็นถึงวิกฤตการบริหารจัดการที่ หลายคนวิจารณ์ว่าอย่างรากลึก ซึ่งคุกคามไม่เพียงแต่ความสำเร็จของการแข่งขันแต่ยังรวบรวมถึง ปัญหาระบบนิเวศทางกีฬาทั้งระบบด้วย ตั้งแต่ความขัดแย้งภายในสมาคมที่กัดกร่อนขวัญกำลังใจนักกีฬา ไปจนถึงความบกพร่องในการจัดการในฐานะเจ้าภาพปัญหาเหล่านี้เนี่ยสร้างความกังวล ต่อภาพลักษณ์ของประเทศอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆจุดเริ่มต้นของวิกฤตทั้งหมดเนี่ยมาจากเสียงนักกีฬาครับนักกีฬาบ่นก่อนนักกีฬาไทยบอกไม่ได้รับความเป็นธรรม นำไปสู่การเปิดโปงความผิดปกติ ที่ใหญ่กว่ากว้างกว่า แล้วก็ยังมีความขัดแย้งภายในนักกีฬา หมดความอดทน ปัญหาที่บั่นทอนขวัญกำลังใจของทัพกีฬาไทยมากที่สุดน่าจะเป็นความขัดแย้งเชิงโครงสร้างการบริหารงานที่ไม่โปร่งใส ภายในสมาคมกีฬาต่างๆซึ่งความจริงเรื่องนี้เราก็รู้กันมายาวนานนะครับแต่ว่าพอมันเจอวิกฤตที่ต้องจัดงาน ครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่งประเทศไทยไม่ใช่ไม่เคยจัดนะครับซีเกมส์หลายครั้งแล้วด้วยฉะนั้นควรจะต้องมีประสบการณ์มากพอแต่ว่าการเมือง รัฐบาล ข้าราชการงบประมาณ และความเป็นมืออาชีพที่ขาดแคลนก็เป็นปัญหา ก็เกิดทำให้เราเห็นชัดเจนขึ้นว่าความไม่โปร่งใสของสมาคมกีฬาต่างๆปะทุขึ้นพร้อมกันหลายกรณีในช่วงเวลาก่อนการแข่งขันซีเกมส์เริ่มขึ้น สรุปว่ามีสี่กรณีปัญหาสำคัญในสมาคมกีฬาครับ ก็ตั้งแต่ ปัญหา หลักก็คือ เริ่มต้นที่เรื่องของ การหักเบี้ยเลี้ยงนักกีฬาไม่เป็นธรรม จาก ที่พูดกันถึงตัวเลข หลายสตางค์อยู่ มาบางกรณีทำให้นักกีฬารู้สึกหมดกำลังใจ นี่คือเรื่อง ของแบดมินตัน ร้อนถึงร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าต้องเข้าไปไกล่เกลี่ยสั่งการแก้ไขปัญหา ก็เลย เกิดปัญหาขึ้นมาว่ามันอะไรกันแน่เนี่ย ยิงเป้าสมาคมยิงเป้าบินก็มีปัญหาตะกร้อก็มีปัญหา เปตองก็มีปัญหา รายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าปัญหาแต่ละอย่างมันคืออะไร แต่ว่าถ้าเราเจาะลึกกรณีที่น่าสนใจเนี่ย ก็คือกรณีแบดมินตัน เบี้ยเลี้ยงที่หายไปกับความล้มเหลวในการปกป้องนักกีฬา การประกาศถอนตัวของพรปวีช่อชูวงศ์ สะท้อนปัญหาที่ใหญ่กว่า ไม่ใช่แค่ตัวเลขเบี้ยเลี้ยงแล้วครับมันคงมีกรณีลึกกว่านั้น เพราะว่าจุดเริ่มต้นมาจากการที่นักกีฬาระดับแนวหน้าอย่างวิวกุลวุฒิวิทิตสาร และเมรักชนกอินทนนท์ถูกหักเบี้ยเลี้ยงอย่างหนัก ถูกหักเบี้ยเลี้ยงนะครับนี่ระดับแนวหน้าของเราเลยนะครับถูกหักเบี้ยเลี้ยงเพราะว่าไม่สามารถเข้าร่วมทดสอบสมรรถภาพร่างกายได้เพราะติดภารกิจแข่งขันระดับชาติในต่างประเทศ เป็นหน้าที่ของสมาคมที่จะต้องประสานงานกับกกท เพื่อปกป้องสิทธิ์ของนักกีฬาแต่กลับล้มเหลวครับ บางคนวิจารณ์ถึงขั้นว่าล้มเหลวไม่เป็นท่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่ความผิดของนักกีฬาเป็นความล้มเหลวในเชิงระบบของสมาคมเองที่ไม่สามารถดูแล นักกีฬา โดยเฉพาะเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีค่าที่สุดของตัวเอง สุดท้ายปัญหาคลี่คลายหลังจาก การแทรกแซงของรัฐมนตรี รองนายกธรรมนัสพรหมเผ่าแต่ก็ทิ้งรอยแผล เป็นที่แสดงถึงความอ่อนแอในการบริหารจัดการอย่างชัดเจน กรณีตะกร้อครับตะกร้อเนี่ยเงินรางวัลถูกหักอย่างเป็นระบบเลย ปัญหาของการหักเงินรางวัลอัดฉีดนักกีฬาตะกร้อที่ยืดเยื้อมาเกือบสองปีนะครับสองปี คือภาพสะท้อนของการบริหารจัดการที่ขาดธรรมาภิบาล และค่อนข้างหนักหน่วง สืบศักดิ์ผันสืบ เปิดเผยถึงวิธีการหักเงินที่เป็นระบบไม่ว่าจะเป็นการโอนผ่านบัญชีบุคคลที่สามหรือการนัดรับเงินสดกันที่ร้านอาหารเพื่อไม่ให้มีหลักฐานโอ้โห มันขาดความโปร่งใสถึงขนาดนี้นะ บ่งชี้ถึงเจตนาที่อาจจะไม่โปร่งใส เรื่องนี้มันทำให้เงินรางวัลกว่า สิบล้านบาทหายไปโดยไม่มีคำชี้แจงที่ชัดเจนกรณีนี้จึงไม่ใช่แค่การบริหารที่ผิดพลาดแต่ยังชี้ให้เห็นถึงพฤติกรรมที่อาจจะส่อไปในทางที่ไม่ค่อยสุจริตที่กัดกินวงการกีฬาไทยมายาวนานและยังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างจริงจัง นอกจากปัญหาภายในที่บั่นทอนกำลังใจนักกีฬาแล้วเนี่ยก็ยังมีปัญหาในระดับนานาชาติที่เกือบทำให้ประเทศไทยเสียโอกาสในการจัดการแข่งขัน นอกนั้นก็มีข้อต่อข้อต่อมาคือวิกฤตระดับนานาชาติ สมาคมเปตองไทยถูกแบน นี่ ถูกแบน มันบานปลายจากความขัดแย้งภายในไปสู่การเผชิญหน้ากับองค์กรกีฬาระดับโลกซึ่งเกือบจะทำให้กีฬาเปตองในซีเกมส์สองพันยี่สิบห้าถูกยกเลิกไปด้วยซ้ำไป จุดเริ่มต้นเนี่ยมันเกิดจากความขัดแย้ง จากการเลือกตั้งนายกสมาคมที่มีผู้ร้องเรียนไปยังสหพันธ์เปตองนานาชาติ ว่ามีการปลอมแปลงเอกสารจำนวน มากของ สมาชิกสโมสรเพื่อใช้สิทธิ์ในการเข้าไปเลือกตั้ง นี่เห็นไหมครับว่ามันน่าตกใจขนาดไหน และต่อมาคือคำสั่งแบน สหพันธ์นี้ก็ตอบสนองด้วยการออกคำสั่งแบนไม่ให้ประเทศไทยเข้าไปร่วมกิจกรรมระหว่างประเทศใดๆเพราะมองว่ามีพฤติกรรมที่ขัดต่อจริยธรรมทางกีฬา ฉะนั้นมันก็เกิดคำถามว่ามันเกิดความเสี่ยงสูงสุดคือ สถานการณ์เลวร้ายถึงขีดสุดเมื่อประธานสหพันธ์ส่งจดหมายขู่ว่าจะไม่อนุญาตให้มีการแข่งขันกีฬาเปตองในซีเกมจะลงโทษและแบนชาติใดก็ตามที่เข้าร่วมการแข่งขันเป็นเวลาสองปี ปรากฏว่าทางออกคือรัฐบาลก็ได้ส่งคุณพิมลศรีวิกรประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยเดินทางไปเจรจาโดยตรงที่ฝรั่งเศส เจรจาลุล่วงไปด้วยดีครับหลังจากคณะผู้แทนไทยชี้แจงข้อเท็จจริงยอมรับความผิดพลาดด้านการสื่อสารยืนยันความพร้อมที่จะดำเนินการตามแนวทางของสหพันธ์จนในที่สุดก็ได้รับอนุญาตให้จัดการแข่งขันได้ตามเดิมถึงแม้ว่าการทูตระดับสูงจะช่วยคลี่คลายวิกฤต ในการจัดการแข่งขันได้ตามเดิม แต่ว่าแต่ว่า ก็ ยังมีประเด็นปัญหา เกิดขึ้นภาคพื้นดิน เพราะว่า กลับมาบ้านปัญหามันเกิดในบ้านเราวิกฤตด้านการจัดการก็ยังไม่จบปรากฏชัดเจนขึ้นทันทีเสียงนกหวีดแรกดังขึ้น ปัญหาในฐานะเจ้าภาพนี่ก็อีกด้านหนึ่ง ความวุ่นวายตั้งแต่แรกเลยแม้ว่าจะยังไม่ถึงพิธีเปิดอย่างเป็นทางการแต่เมื่อการแข่งขันกีฬาบางประเภทเริ่มขึ้นแล้วปัญหาด้านการบริหาร จัดการ ของเจ้าภาพถูกวิจารณ์ค่อนข้างหนัก หนึ่งการจราจรติดขัด ทีมฟุตบอลชาติเวียดนามต้องเผชิญกับปัญหารถติดอย่างหนักในกรุงเทพจนทำให้ทีมฟุตบอลเวียดนามมีเวลาฝึกซ้อมในสนามแข่งขันจริงเพียงแค่ สี่สิบ นาทีสะท้อนถึงการวางแผนด้านการเดินทางที่ขาดประสิทธิภาพสองไฟสนามราชมังคลามีปัญหา เกิดปัญหาสุดคลาสสิกนี่นักข่าวกีฬาเขาบอก ปัญหาสุดคลาสสิกคือไฟส่องสว่างในสนามราชมังคลากีฬาสถานติดไม่ครบทุกดวง สื่อเรียกว่าเป็นแผงฟันหลอทำให้ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยการไปยืมไฟจากจังหวัดนครราชสีมามาติดตั้งอย่างเร่งด่วน เห็นไหมครับว่ามันเหลือเชื่อจริงๆความผิดพลาดในพิธีการก็มีครับเกิดเหตุการณ์น่าอับอายในนัดเปิดสนามฟุตบอลชายระหว่างเวียดนามกับลาวไม่มีการเปิดเพลงชาติของทั้งสองประเทศครับทำให้นักกีฬาและแฟนบอลต้องร้องเพลงชาติของตัวเองสดๆท่ามกลางสายตาสื่อมวลชนทั่วอาเซียน อีกปัญหาหนึ่งการจัดสรรงบประมาณที่น่ากังขา ทุ่มงบประมาณสูงถึง สี่สิบ ล้านสำหรับการปรับปรุงห้องน้ำในขณะที่ส่วนประกอบสำคัญของการแข่งขันระบบไฟส่องสว่างในสนามกลับถูกละเลย ก่อให้เกิดคำถามสำคัญถึงการจัดลำดับความสำคัญและธรรมาภิบาลทางการเงินของโครงการนี้อีกปัญหาหนึ่งการปล่อยปละละเลยมีภาพปรากฏผ่านการถ่ายทอดสดของกลุ่มเชียร์ที่ชูผ้าพันคอซึ่งแฝงโฆษณาเว็บพนัน เว็บพนันนะอย่างโจ่งแจ้งสะท้อนถึงความหละหลวมในการควบคุมดูแลความเรียบร้อยในสนามกีฬาปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งหมดสะท้อนให้เห็นถึงอะไรล่ะ คนที่เขาติดตามข่าวนักข่าวกีฬาบอกคำตอบอาจจะอยู่ที่รากฐานของระบบบริหารจัดการกีฬาไทยเลยนะครับ ดังนั้นพอเห็นอย่างนี้ก็พอจะสรุปได้ว่าอนาคตวงการกีฬาไทยบนทางสองแพร่งครับ เหตุการณ์ความวุ่นวายทั้งหมดที่เกิดขึ้นก่อนและระหว่างการแข่งขันซีเกมส์สองพันยี่สิบห้าไม่ใช่ปัญหาที่เกิดขึ้นแบบ เป็นแบบสุ่มนะครับไม่ใช่เกิดโดยบังเอิญแต่เป็นภาพสะท้อนปัญหาเชิงระบบ ที่ใหญ่กว่านั้นคือขาดความโปร่งใสการบริหารจัดการที่ไร้ประสิทธิภาพและโครงสร้างที่ตรวจสอบยากเพราะผลกระทบที่เกิดขึ้นนั้นไม่ได้หยุดแค่ภาคลักษณ์ของประเทศในฐานะเจ้าภาพแต่ยังเกิดกินลึกลงไปถึงขวัญกำลังใจของนักกีฬาเป็นหัวใจสำคัญที่สุดของวงการกีฬา ดังนั้นหลายๆฝ่ายตั้งคำถามครับว่า มันเป็นปัญหาต่อเนื่องมาขณะนี้ได้อย่างไร ไม่ใช่ปัญหาอยู่มีอยู่หรือไม่ปัญหาอยู่แน่อยู่ที่ความตั้งใจจริงที่จะปฏิรูประบบให้โปร่งใสตรวจสอบได้จากผู้มีอำนาจหรือไม่ถ้าไม่มีเจตจำนงนักกีฬาก็ยังจะคงต้องต่อสู้ในสองสมรภูมิต่อไปคือสมรภูมิที่หนึ่งการแข่งขันกับคู่ต่อสู้ในระดับนานาชาติและอีกสมรภูมิที่บั่นทอนกำลังใจยิ่งกว่าคือการต่อสู้กับระบบที่ควรจะทำหน้าที่สนับสนุน คือควรจะเป็นหน่วยงานสนับสนุนแต่นี่กลับต้องต่อสู้กันเอง นี่คือปัญหาใหญ่จริงๆฉะนั้น ทางการ รู้สึกว่ากระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาก็ออกมาอธิบาย ซึ่งก็อาจจะ ช้าไป น้อยไป เราไม่รู้ว่านี่จะนำไปสู่อะไร อย่างไรอีก แต่สำคัญครับว่ามันชื่อเสียง หน้าตาประเทศชาติ รวมถึงความรู้สึกของคนไทยต่อกีฬาเนี่ย มันก็จะยิ่งหนักหน่วงว่ามันเป็นไปทางลบอย่างมาก ทั้งฝ่ายของ ทางการ พยายามอธิบาย โดยที่บอกว่า มันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่าน และ สิ่งที่เกิดขึ้นตามมายังไม่มีใคร สามารถอธิบายได้ว่ามันจะ ส่วนที่เหลือจะแก้ปัญหาอย่างไร เพราะเรื่องนี้มัน เกี่ยวข้องกับหลายฝ่าย เอาแน่นอนครับ กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ย จะเป็น ตัวหลักเลย ทีนี้ฝ่ายการกีฬาแห่งประเทศไทยดร.ก้องศักดิ์ บอกว่าไฟในสนามไม่ได้ต่ำกว่ามาตรฐานนะแต่มีบางจุดที่อาจจะดูไม่เรียบร้อยตอนนี้แก้ไขแล้วยืนยันว่าสว่างเพียงพอนี่พูดถึง ไฟ หลอดไฟหลายดวงดับ ที่สนาม ราชมัง แล้วเพลงชาติไม่ขึ้นล่ะ นักเตะต้องยืนร้องสดกลางสนามล่ะนี่ ก็ มี คงจะไม่มี คำอธิบายใดๆผู้ว่ากกทครับดร.ก้องศักดิ์บอกเป็นความผิดพลาดทางเทคนิคไม่ใช่ปัญหาลิขสิทธิ์และสมาคมฟุตบอลรับผิดชอบการจัดการแข่งขันทั้งหมดได้ทำหนังสือขอโทษทั้งสปป.ลาวและเวียดนามแล้วอืม แล้วสปอนเซอร์ล่ะภาพสปอนเซอร์ตรงคบเพลิงล่ะ ต้องมีถูกวิจารณ์จนถูกสั่งเปลี่ยน เรื่องนี้ ก็ได้คำอธิบายเช่นกัน ว่า เป็น ความไม่เหมาะสมดร.ก้องศักดิ์ยอมรับผมเองก็ไม่ชอบจึงสั่งให้เปลี่ยนเป็นโลโก้ซีเกมและมาสคอตแทนซึ่งเหมาะสมกว่า ผู้ว่ากกทย้ำว่าการจัดงานมีหลายฝ่ายเกี่ยวข้องฝ่ายสิทธิประโยชน์อาจจะต้องการให้ผู้สนับสนุนพอใจแต่ในส่วนนี้ไม่มีข้อกำหนดในสัญญาไม่จำเป็นต้องขึ้นบริเวณคบเพลิง นี่ครับนี่เป็นตัวอย่างที่จะน่าจะเห็นว่ามันคือความไร้ประสิทธิภาพโดยสิ้นเชิงของคนเกี่ยวข้องหรือไม่ อาจารย์เอรวบรวมข้อมูลทั้งหมดนี้พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมว่าไอ้ดราม่าเรื่อง ความเหลวแหลกในซีเกมส์ครั้งนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นยังไงบ้างครับ
การได้เป็นเจ้าภาพกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม เนี่ยนะครับ มันควรจะเป็นโมเมนต์ที่คนไทยทั้งชาติรู้สึกภาคภูมิใจแล้วก็ตื่นเต้นไปพร้อมๆกัน แต่กลายเป็นว่าก่อนที่ไฟในกระถางคบเพลิงจะได้ลุกโชนขึ้นมาจริงๆจังๆ
อืม
ไฟดราม่ามันกลับลุกท่วมขึ้นมาก่อนซะแล้วครับ ก็นี่แหละครับพาดหัวข่าวจากสื่อใหญ่เจ้านี้
อืม
มันเหมือนเป็นคำถามที่ตะโกนออกมาจากใจของคนไทยหลาย ๆ คนเลยว่า จริง ๆ แล้วเนี่ย ประเทศไทยพร้อมแค่ไหนกับการเป็นเจ้าภาพซีเกมครั้งนี้ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันครับว่าเบื้องหลังความกังวลที่ว่าเนี่ยมันมีเรื่องราวอะไรซ่อนอยู่กันแน่ ใช่เลยครับ คือภายใต้ภาพของการเฉลิมฉลองที่หลายคนตั้งตารอ มันกลับมีปัญหาสะสมที่มันค่อยๆโผล่ออกมาให้เห็น แล้วมันไม่ใช่แค่รอยร้าวเล็กๆนะครับ แต่มันกำลังส่งผลกระทบโดยตรงเลย ทั้งกับตัวนักกีฬาเอง แล้วก็ภาพลักษณ์ของประเทศในสายตาของชาติอื่นๆด้วย ต้นตอของเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้เพิ่งจะมาเกิดนะครับ
อืม
แต่มันเป็นปัญหาที่หลายคนอาจจะเรียกว่าปัญหาที่มองไม่เห็น ซึ่งมันสั่งสมอยู่ลึกๆ ข้างในองค์กรบริหารกีฬาของไทยเรามาเป็นเดือนๆแล้วครับ จุดแรกเลยที่ทำให้มรสุมลูกนี้มันปะทุขึ้นมาให้คนทั่วไปได้รับรู้แบบชัดๆ ก็คือเรื่องราวในวงการแบดมินตันทีมชาติของเรานี่แหละครับ กับประเด็นร้อนเรื่องเบี้ยเลี้ยงนักกีฬา
อืม
ที่เป็นเหมือนแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งของปัญหาทั้งหมดที่ซ่อนอยู่ เรื่องมันแดงขึ้นมาตอนที่หมิว พรปวี ช่อชูวงศ์นักกีฬาระดับท็อปของเราเลยนะครับ ไปเจอความผิดปกติของเบี้ยเลี้ยงที่มันถูกหักไปแบบไม่น่าเชื่อ ลองนึกภาพตามนะครับ จากเงินที่ควรจะได้ หกหมื่น กว่าบาท กลับเหลืออยู่ในบัญชีแค่ หกพัน บาทเท่านั้น คือมันหายไปเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
อืม
เรื่องนี้มันหนักหนาซะจนทำให้เธอตัดสินใจถอนตัวจากทีมชาติ เพื่อประท้วงในตอนแรกเลย คำพูดนี้ของน้องหมิวสะท้อนได้ชัดเลยนะครับว่า ผลกระทบมันไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเงิน แต่มันคือเรื่องของกำลังใจ คือความเชื่อมั่นที่มันพังทลายลงไป เพราะการบริหารงานที่มันไม่โปร่งใสไม่ชัดเจน และปัญหาเรื่องการบริหารจัดการเนี่ยมันไม่ได้หยุดอยู่แค่วงการแบดมินตันนะครับ มันลามไปถึงกีฬาที่เป็นเหมือนความหวังเหรียญทองสูงสุดของไทยมาตลอดอย่างตะกร้อ ซึ่งก็มีปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองที่คาราคาซังมานานไม่แพ้กันเลย โอ้โหตัวเลขนี้ครับ
อืม
สิบจุดหนึ่ง ล้านบาท นี่คือยอดเงินรางวัลอัดฉีดโดยประมาณนะครับจากการแข่งเอเชียนเกมส์เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ที่จนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีใครให้คำตอบได้ว่ามันหายไปไหน หลังจากที่มีการหักเงินรางวัลของนักกีฬาไปแบบเป็นระบบ
เออ
คำพูดนี้จากอดีตตำนานทีมชาติอย่างโจ้สืบศักดิ์มันสะท้อนความรู้สึกอึดอัดของนักกีฬาได้ดีที่สุดเลยครับ
อืม
คือมันเหมือนอยู่ในทางตัน เวลาผ่านมาสองปีเต็มๆแล้ว แต่พวกเขาก็ยังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนเลยว่าจะได้เงินส่วนที่ควรจะเป็นของตัวเองคืนมาเมื่อไหร่ ยังครับ ยังไม่หมด คราวนี้มาถึงคิวของวงการยิงเป้าบินกันบ้าง ที่นักกีฬาระดับโลกต้องออกมาส่งเสียงด้วยตัวเองเลยนะครับ เพื่อตั้งคำถามถึงการบริหารงานของสมาคม นี่สุทธิยาจิวเฉลิมมิตรนักยิงเป้าบินของเรานี่แหละครับ เป็นคนตั้งคำถามนี้ขึ้นมาเลย ว่าด้วยเรื่องความโปร่งใสทางการเงินของสมาคม แล้วก็ยังกล่าวหาด้วยนะครับ ว่ามีการเอื้อประโยชน์ให้พวกพ้อง ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เธอตัดสินใจถอนตัวจากทีมชาติ ภายใต้การบริหารงานของสมาคมชุดปัจจุบัน และเคสนี้ต้องบอกว่าเป็นเคสที่ส่งผลกระทบหนักที่สุดในระดับนานาชาติเลยครับ เมื่อความขัดแย้งกันเองภายในประเทศ เกือบจะทำให้ประเทศไทยเราเสียสิทธิ์ในการจัดแข่งกีฬาเปตองในบ้านของตัวเอง เรามาไล่เรียงไทม์ไลน์กันดูนะครับ จะเห็นเลยว่ามันเริ่มจากปัญหาการเลือกตั้งนายกสมาคมกันภายใน แล้วเรื่องมันก็บานปลายไปเรื่อยๆ จนกระทั่งสหพันธ์นานาชาติเนี่ยประกาศแบนไทยประเทศ ซึ่งนั่นหมายความว่าการจัดแข่งเปตองในซีเกมอาจจะต้องถูกยกเลิกไปเลยนะครับ ร้อนถึงรัฐบาลต้องส่งตัวแทนระดับสูง บินไปเจรจาที่ฝรั่งเศสอย่างเร่งด่วน เพื่อคลี่คลายสถานการณ์นี้ เอาละครับ พักจากเรื่องปัญหาภายในสมาคมที่มันค่อยๆ กัดกร่อนกันมานาน ทีนี้เรามาดูปัญหาที่มันเกิดขึ้นแบบเห็นกันจะจะคาตาเลยดีกว่า ชนิดที่ว่าสร้างความอับอายไปทั่วทั้งอาเซียน ตั้งแต่วันแรก ๆ ของการแข่งขันเลย นี่คือคำถามตัวโตๆที่สื่อพากันตั้งข้อสงสัยเลยครับ เมื่อภาพที่มันปรากฏออกมาเนี่ย มันช่างสวนทางกับงบประมาณมหาศาลที่ใช้ไปกับการปรับปรุงสนามราชมังคลากีฬาสถาน เหลือเกิน ภาพเปรียบเทียบนี้มันชัดมากครับ คือมีรายงานว่าใช้งบไปถึง สี่สิบ ล้านบาทเพื่อปรับปรุงห้องน้ำ แต่ระบบที่มันจำเป็นมากๆ อย่างไฟส่องสว่างในสนามเนี่ย กลับใช้งานไม่ได้ จนถึงขั้นต้องไปหยิบยืมจากที่อื่นมาใช้แก้ขัดไปก่อน มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วความผิดพลาดมันก็มาเป็นซีรีส์เลยครับ เริ่มจากรถติดจนทีมเวียดนามมาซ้อมไม่ได้ ไฟสนามดับกลางคันระหว่างแข่ง
อืม
เปิดเพลงชาติก็ผิดผิดถูกถูกๆ จนนักกีฬาต้องร้องกันเอง แถมยังปล่อยให้มีโฆษณาเว็บพนันโผล่มาในสนามระหว่างถ่ายทอดสดอีก
อืม
คือทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาแค่ไม่กี่วันนะครับ มันสร้างภาพลักษณ์ที่ย่ำแย่ให้กับเจ้าภาพแบบประเมินค่าไม่ได้เลยจริง ๆ และท้ายที่สุดแล้ว คนที่ต้องแบกรับผลกระทบจากความล้มเหลวทั้งหมดนี้ ทั้งเรื่องการบริหารแล้วก็การจัดการ ก็หนีไม่พ้นตัวนักกีฬาของพวกเราเองครับ ภาพนี้มันสรุปทุกอย่างไว้หมดแล้วครับ นี่คือราคาที่นักกีฬาต้องจ่าย ซึ่งมันไม่ใช่ความพ่ายแพ้ในสนามแข่ง แต่เป็นความพ่ายแพ้ที่มาจากความล้มเหลวของระบบที่ควรจะคอยสนับสนุนพวกเขา มันคือภาระจากความไร้ประสิทธิภาพ และความขัดแย้ง ที่พวกเขากำลังแบกเอาไว้บนบ่า แทนคนทั้งชาติ พอมาถึงจุดนี้คำถามสำคัญที่ทุกคนอยากรู้ก็คือ แล้วอนาคตของการแข่งขันครั้งนี้จะเป็นยังไงต่อไป แล้วผลกระทบในระยะยาวจากเรื่องทั้งหมดนี้คืออะไร
อืม
แน่นอนครับ พอเรื่องมันใหญ่โตขนาดนี้ ภาครัฐก็ต้องลงมาจัดการ เราได้เห็นการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบ มีการให้คำมั่นสัญญาว่าจะสร้างมาตรฐานใหม่ขึ้นมา แต่คำถามก็คือ การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแบบนี้ มันจะเพียงพอจริง ๆ หรือ และนี่ก็คือคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายเอาไว้นะครับว่าความผิดพลาดที่น่าอับอายในครั้งนี้ มันจะเป็นแค่เรื่องฉาวๆที่พอการแข่งขันจบคนก็ลืม หรือมันจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ ที่นำไปสู่การปฏิรูปวงการกีฬาไทยอย่างจริงจังในระยะยาว ก็คงเป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไปครับ
เราพูดถึงคำว่าสรุปบทเรียน เราไม่เคยเรียนรู้หรอกครับ เราจะพูดถึงคำว่าสรุปบทเรียนทุกครั้ง แล้วเรื่องของกีฬาโดยเฉพาะสมาคมกีฬานั้นเราก็รู้ว่ามันเป็นบาดแผลที่มีมายาวนานการบริหารที่ ไร้ คุณภาพไร้ความรับผิดชอบ มีผลประโยชน์ทับซ้อนมากมาย นี่คือปัญหาที่คาราคาซัง ก็ดีครับ เมื่อมันระเบิดออกมาอย่างนี้เราจะได้รู้แล้วว่าปล่อยไปอย่างนี้ ไม่ได้อีกเป็นอันขาด ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ